กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีพบปะพัฒนาสัมพันธ์กับสื่อมวลชนสนับสนุนการป้องกันปราบปรามยาเสพติด ที่ห้องประชุมกองบัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีค่ายพญาสุนทรธรรมธาดาพันเอกสุคนรัตน์ชาวพงศ์รองผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีกล่าวพบปะสื่อมวลชนในพื้นที่รับผิดชอบในกิจกรรมพัฒนาสัมพันธ์กับสื่อมวลชนเพื่อสนับสนุนการป้องกันและปราบปรามตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ซึ่งทั้งนี้นายบัญชาการหาสินประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยผู้บังคับบัญชาฝ่ายเสนาธิการผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีในพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็ร่วมพบปะ สำหรับกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีเป็นหน่วยงานด้านความมั่นคงได้ขับเคลื่อนงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ชายแดนโดยปฏิบัติการลดความรุนแรงของปัญหายาเสพติดระยะ 1 ปีตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลเพื่อให้ผลการปฏิบัติงานได้มีการประชาสัมพันธ์อย่างกว้างขวางและเกิดความเชื่อมั่นต่อพี่น้องประชาชนจึงได้จัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้นเพื่อประสานความร่วมมือกับสื่อมวลชนในการร่วมกันเป็นเครือข่ายประชาสัมพันธ์และมีส่วนร่วมขยายผลสนับสนุนการดำเนินงานปฏิบัติภารกิจของกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี จากนั้นได้มีการแนะนำหน่วยงานการดำเนินงานภารกิจทั้งงานป้องกันและปราบปรามงานด้านมวลชนสัมพันธ์การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนรับฟังข้อเสนอแนะจากสื่อมวลชนเพื่อการประสานงานกันต่อไปในอนาคต
ทุกส่วนทุกภาคส่วนปฏิบัติปราบปรามยาเสพติดป้องกันยาเสพติดมีพื้นที่เป็นพื้นที่นำเข้ายาเสพติดมากที่สุดก็มีอยู่2กองกำลังหลัก ก็คือสุรศักดิ์มนตรีที่อีสานเหนือ สุรนารีนะครับ
ในลำดับต่อไปผมขออนุญาตแนะนำผู้บังคับบัญชา ผู้บังคับหน่วยในอัตราหน่วยขึ้นควบคุมทางราชการ และฝ่าย
ผู้การครับ
ในการนำเสนอข่าวทุกวันนี้
สนับสนุนกันมาตลอดแต่ว่ามันมีเรื่องของ ความผูกพันอะไรเงี้ยมาดูห่างๆไปนิดนึงอาจจะมีการจัดให้มัน
ข่าวให้ตอนแรกก็เป็นทีมข่าวเชิญประชาสัมพันธ์แต่ก็พอพักหลังก็มีก็อาศัยได้คลิปจากของผู้นำ
ผ่านท่านอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของ ความร่วมมือต่างๆเราก็ได้รับความร่วมมือ